สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของแชมป์รายการดวลเพลงชิงทุนคนล่าสุดน้องต้นข้าวสุปรียาสำหรับคลิปนี้น้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดมหรือต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน สาวน้อยวัย12ย่าง13ปีจากกาญจนบุรีที่เดินทางเข้ามาแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุนแต่ก่อนจะเดินทางมาถึงจุดนี้ไม่ง่ายสำหรับชีวิตของน้องต้นข้าวน้องอยู่กับคุณย่ามาตั้งแต่เล็กคุณย่าหาเงินเพียงลำพังเพื่อจุนเจือครอบครัวหนักเบาเอาสู้ทุกอย่างจนน้องต้นข้าวอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับคุณย่าน้องอยากหาทุนการศึกษาโดยการนำเสื้อผ้าลูกโป่งกล่องสุ่มไปขายให้กับเพื่อนๆที่โรงเรียนและเปิดหมวกร้องเพลงไปด้วย หลังเลิกเรียนสิ่งที่ทำให้น้องต้นข้าวรู้สึกเป็นอุปสรรคในการเปิดหมวกร้องเพลงคือมีพ่อค้าแม่ค้าในตลาดบอกว่าเสียงดังหนวกหูแต่น้องต้นข้าวก็ไม่ได้ตอบโต้ใดๆเพราะเขาคงจะรู้สึกรำคาญจริงๆเราอาจจะร้องเพลงได้ไม่ดีถึงกับทำให้น้องต้นข้าวรู้สึกท้อ และเสียใจบ้างแต่ก็ยังมีคุณย่าที่คอยให้กำลังใจในเชิงบวกอยู่เสมอจึงทำให้น้องมีกำลังใจกลับมาสู้ได้อีกครั้งจนถึงทุกวันนี้เข้ามาเป็นแชมป์ในรายการดวลเพลงชิงทุนด้วยความฝันแรกเพื่อหาทุนไว้ในการศึกษาเล่าเรียนและล่าสุดสิ่งที่น้องหวังไว้มันเกินเป้าหมายไปอย่างมากน้องได้ทั้งทุนการศึกษาและได้ซื้อบ้านให้กับคุณย่าหลังจากนี้ไปก็จะเป็นการก้าวเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งความฝันอย่างแท้จริงกับการเป็นศิลปินอาชีพเป็นซุปตาตัวน้อยของวงการเพลงลูกทุ่งของเมืองไทยและแชมป์ล่าสุดณวันที่ 7 มิถุนายน 2568 น้องครองแชมป์อยู่ที่ 50 สมัยสะสมเงินทุนอยู่ที่ 970,000 บาทเป็นกำลังใจให้กับน้องกันต่อไปนะครับและนี่ก็คือประวัติโดยย่อของน้องต้นข้าวกว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องต้นข้าวไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับนะครับขอบคุณครับ